สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับ Mecha Break เช่นเคยฮะไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะจากคลิปล่าสุดก็เกือบเดือนกว่าละมาครั้งนี้ก็มาใหญ่เลยครับ เพราะว่าตัวของ Season หนึ่ง Season ที่เรารอมานาน จะทำการอัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบเก้า ที่จะถึงนี้ หรือตอนผมลงคลิปมันก็น่าจะอัปเดตแล้วล่ะ ซึ่ง patch นี้นะครับเป็น patch ที่ใหญ่แบบใหญ่มากๆจริงๆครับเป็น patch Season หนึ่งที่เหมือนกับเหมือนเป็นการเปิดเกมแบบเต็มรูปแบบอะฮะก็จะมีของมาใหม่เยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็น skin ไม่ว่าจะเป็นระบบใหม่ต่างๆฮะระบบ balance ก็ปรับไปค่อนข้างเยอะฮะในฐานก็มีสิ่งให้เล่นให้ไป interact ค่อนข้างเยอะมากๆครับ และสำหรับพวกเรานะคะคนไทยเนาะก็จะมีตัวอีเวนต์ของงาน Thailand Game Show นะที่มี Mecha Break จะเข้าไปจัดนะครับ แล้วถ้าพูดถึงอีเวนต์แล้วก็ขอแวะเข้าสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ก่อนนะครับสำหรับสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ Richman Shop นะครับก็เข้าร่วมตัวของกิจกรรม Thailand Game Show ด้วยเหมือนกันเนาะโดยจะมีสตรีมเมอร์ชื่อดังระดับ top ๆของประเทศนะครับเข้ามาให้ถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive ได้ที่ตัวบูธของงานครับพร้อมด้วยกองทัพเหล่าคอสเพลเยอร์ชื่อดังกว่า สิบ ชีวิต ที่รอต้อนรับทุกคนอยู่ที่บูธ Richman Shop และยังแจกหนักแจกเต็มนะครับรวมของรางวัลมูลค่ารวมกว่าครึ่งล้านบาท นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจากทาง Ragnarok Landward Genesis ซึ่งงานใหญ่ขนาดนี้พลาดไม่ได้แน่นอนครับ แล้วเจอกันวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์บูธ Richman Shop นั่นเองครับ กลับมาที่เรื่องของ patch อัปเดตของเรากันเนาะ ก็เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของหุ่นใหม่ สอง ตัวที่เพิ่มเข้ามาฮะ ก็จะเป็นตัวของ Alfred หรือถ้าเป็นภาษาไทยเราก็จะอ่านเอาผาดหรือเอาฝาดนั่นแหละฮะก็เป็นตัว
Alford. อัลฟาด
Medium Attacker คลิกซ้ายก็จะเป็นตัว Auto Cannon คล้ายๆกับตัวของ Falcon เลยครับ คลิกขวาก็จะเป็น Double Bazooka เนาะ เหมือนกับปืนของเวลคินอะแต่ว่าแค่มันยิงทีละ สอง นัด Arc หนึ่งหรือ skill หนึ่งนะครับก็จะเป็น missile skill สองก็จะเป็น booster อันนี้ทีเด็ดแหละฮะ เพราะว่ากดแล้วอ่ะมันจะทำให้ตัวของ Alfred นะฮะพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วค่อนข้างสูงมากๆฮะน่าจะสูงที่สุดในเกมแล้ว แล้วก็ skill สามจะใช้ได้ต่อเมื่ออยู่ในโหมดการเปิด skill สองนะครับก็จะเป็นระเบิด อี เอ็ม พี ฮะที่ถ้าไปโดนพวกอาวุธหรือว่าโดนโดรนของศัตรูฮะมันก็จะทำการ disable โดรนพวกนั้นทิ้งทั้งหมดนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี mini stun เล็กๆตอนโดน แล้วก็คนที่โดนอยู่ใน อี เอ็ม พี อยู่ก็จะไม่สามารถล็อกเป้าได้นั่นเองครับสำหรับตัวที่สองนะครับก็คือ Hell ที่เราคิดว่าน่าจะเป็น sniper แต่ว่าเอามาจริงๆแล้วมันคือตัวของ Medium Attacker นะฮะก็เป็นตัวโจมตีเหมือนกันครับที่คลิกซ้ายก็จะเป็นการยิงช็อตนะครับยิงช็อตไฟฟ้าเลย ส่วนคลิกขวาก็เป็นช็อตเหมือนกันเพียงแค่ว่ามันจะเข้าสู่โหมด scope นั่นเองครับ skill หนึ่งนะครับก็คือตัวของโดรน reflection ฮะก็คือ เป็นโดรนที่เอาไว้หักเหลำแสงของเราครับคือถ้าเรายิงใส่โดรนไม่ว่าจะคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ตาม มันจะชิ่งต่อไปโดนศัตรูครับหรือว่ามันอาจจะชิ่งใส่โดรนด้วยกันเองก็ได้ครับเพื่อเพิ่มระยะการยิงหรือว่าช็อตหลายๆเป้าหมายนั่นเองครับ skill สองนะครับก็จะเป็นตัวของโดรนขังหรือว่าเป็น trap นะครับก็วางลงพื้นเนาะใครที่เคยเล่นแบบจินนะน่าจะคุ้นๆนะฮะจินใน แอล แอล อ่ะเออก็คือวางลงปุ๊บแล้วถ้าศัตรูเข้ามาอยู่ในระยะฮะก็จะโดนจับเหมือนกับโดนตัวของอะควิล่าจับเลยฮะคล้ายๆกันเลยคือโดนจับปุ๊บ dash ออกไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยฮะแล้วก็ skill สามนะครับก็จะเป็น skill ที่เอาไว้พรางตัวฮะก็คือกดใส่ใครแล้วเราจะเปลี่ยนตัวเป็นคนคนนั้นนะครับเป็นหุ่นตัวนั้นๆเออมันก็จะคล้ายๆกับตัวของ skill นิโก้นิโกใน แอล แอล อะฮะถ้าใครเคยเล่นมาก่อนหน้าจะคุ้นดีอยู่แล้ว skill ประมาณนี้คือฝ่ายตรงข้ามอะฮะคนที่โดนก๊อปอะเขารู้แหละว่าเราก๊อปแต่เพื่อนร่วมทีมของเขาอะจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าเราไปก๊อปเขามาครับก็จะมีตัวนั้นๆสองตัวฮะเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยนะครับพอพูดถึงเรื่องของซีซั่นแล้วเนาะสิ่งที่ต้องคู่กันก็คือ skin ประจำซีซั่นนั่นเองซึ่งซีซั่นนี้ก็จะมี skin ทั้งหมดแปด skin ด้วยกันณตอนนี้นะครับได้แก่สี่อันเป็น skin แรกครับคือนารุคามิฟาลคอน อาควิล่า แล้วก็อินเฟอร์โนครับ ส่วน skin ที่ต้องเปิดสุ่มเอาก็จะมีไทเซล่า เซเลนิส สเตโก แล้วก็เฮอริเคนนะครับ ซึ่งตอนกล่องสุ่มเดี๋ยวนี้ก็จะดีกว่าของซีซั่นศูนย์เนาะ ซีซั่นศูนย์มันไม่มีการันตีฮะ เปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ใช่ปะก็คือเปิดไปเรื่อยๆแหละจนกว่าจะได้ แต่อันนี้คือถ้าเราเปิดครบ สี่ร้อย กล่องนะครับ เราจะได้ตัวของหนึ่งในสี่ skin นี้ทันทีนะฮะ ก็คือมีระบบการันตีนั่นเองครับอ้ออีกอย่างใครที่อยากลองวัดดวงนะฮะ คือคนไทยนะ คนไทยมีคนเปิดได้สองคนแล้วนะครับ คือตัวของโมเดลฟอลคอนนะฮะ ตัวโมเดลฟอลคอนนะ โอกาสยากกว่าถูกหวยอ่ะผมบอกเลย แต่ก็มีคนเปิดได้นะฮะ คนโชคดีต่อไปอาจจะเป็นพวกคุณก็ได้นะครับ เรื่องต่อมาก็คือยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับ skin อยู่ครับแต่เพียงแค่ว่าเป็น skin ทั้งตัวแล้วไม่ใช่แค่ skin อาวุธ หรือก็คือเรื่องของหุ่น custom ของ Ace Pilot นั่นเองครับ ซึ่งก็จะมี Ace Pilot เพิ่มเข้ามา สอง คนนะฮะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยคือคนแรกที่เราจะพูดถึงกันอย่างตัวของคานอนนะฮะ คานอนคิมิยะหรือคิมิยะคานอนนะครับจะเป็น Ace Pilot ตัวแรกในเกมที่เราสามารถแลกได้โดยเหรียญแดงนะฮะ เน้นนะฮะ เหรียญแดงหรือก็ตัวตัวของ Mission Token นั่นเองครับ โดย skin ของ skin หุ่นของคานอนฮะก็แน่นอนว่าต้องเป็นนารุคามิเนาะ ก็จะเป็นนารุคามิ Type S นะครับ มีเอฟเฟกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกการยิง เอฟเฟกการล่องหน เอฟเฟกโดม หรือว่าเอ่อเอฟเฟกการบินต่างๆครับ แล้วก็จะมีตัวของแอนิเมชันเหมือนกับตัวของ S Pilot คนอื่นนั่นเองฮะ เมื่อเราเก็บเหรียญแดงหรือก็คือ Mission Token ได้แสนเหรียญแล้วครับมันก็จะมีตัวของคานอนให้ซื้อครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน Mission Token นั่นเองครับ ก็เก็บไม่ยากครับซีซั่นหน้าเก็บเหรียญง่ายมากไม่ต้องห่วงแน่นอน ถ้าใครที่ซื้อ season pass น่าจะมีตัวของ skin นี้ใช้กันทุกคนครับ skin S Pilot ต่อมาฮะก็เป็น skin S Pilot ที่หลายคนอาจจะเห็นแล้วล่ะเพราะมันอยู่ในต้นคลิปเลย ก็คือ S Pilot ของ Garnet นะฮะ Garnet นะครับก็จะเป็นต้องเรียกว่าอะไร K-pop Idol ได้ปะเออเป็นเป็น pop star จับพลัดจับผลูมาขัดหุ่นฮะถ้าใครดู live stream ผมอาจจะได้เห็นแล้วล่ะว่าเซเลนิสอ่ะมันสวยแบบสวยมากๆฮะคือ skill มันเปลี่ยนทุกอย่างอะแล้วสีของหุ่นมันก็เข้าฮะอย่างเช่นการเปิดตัวของ jamming drone เนาะที่ทำให้เอ้ย jamming ที่ทำให้อีกฝ่ายเขาไม่สามารถล็อกเป้าเราได้อะคือเปิดแล้วกลายเป็นจิ้งจอกเก้าหางไปเลยอะสวยแบบสวยมากๆฮะราคาจะสูงนิดนึงฮะแต่ถ้าใครเป็น main ผมคิดว่าคงคงจะจัดกันแหละใช่ไหมอืมก็เป็น skin ที่สวยอะแล้วก็แอนิเมชันที่เขาทำมาให้ดูนะครับผมคิดว่าอันนี้แค่ทฤษฎีนะฮะเขาอาจจะ trailer เรื่องของโหมดในเรื่องที่เราอาจจะได้เล่น แล้วก็ อาจจะเป็นเกี่ยวกับด่านใหม่ของ หกหก ที่อยู่ในอวกาศ หรืออาจจะเป็นการ trailer ตัวโหมด ยี่สิบสี่ versus ยี่สิบสี่ ที่เราจะได้เล่นในเดือนหน้าๆนั่นเองครับอพอพูดถึงโหมด Battlefield หรือคือ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีข้อมูลหลุดออกมาบ้างนิดนึงแล้วแหละว่าตัวของการ test นะครับน่าจะมีในช่วงของเดือนตุลาคมครับคือเขาบอกว่าโหมดมันยังไม่เสร็จแหละ แต่ว่าอาจจะมีเปิด test ในช่วงของเดือนตุลาคมครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับ Thailand Game Show พอดี ผมไม่รู้ว่ามันมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่าฮะต้องรอดูกันต่อไปในเดือนหน้านั่นเองครับ แล้วก็เรื่องต่อมาก็ยังอยู่ในเรื่องของ skin นะ ก็จะเป็นเรื่องของ skin season นะฮะแบบที่ต้องซื้อด้วยเหรียญคอไลท์เนาะมีชุดตกแต่งชุด agent ฮะชุดตำรวจ Syndicate มาเนาะก็ค่อนข้างสวยฮะแล้วก็ลายใหม่ครับเป็น pattern เรืองแสง pattern เอ็น ที ดี อ่ะใส่แล้วนึกว่ายูนิคอร์นมาเองฮะก็ถือว่าสวยมากๆครับผมคิดว่าหลายคนน่าจะต้องซื้ออ่ะเออมันมันสวยจริง pattern นี้สวยแบบ
Shut up and take my money.
จบในเรื่องของ skin นะครับก็จะเป็นเรื่องของของชดเชยก่อนเพราะว่าอย่างที่เคยน้ำคิดไปเนาะเขาบอกว่าซีซั่นหนึ่งมันจะมี สาม เดือน แต่ว่าที่ผ่านมามันยังไม่ถึง สาม เดือนแล้วทำไมเขาอัพซีซั่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาตัดซีซั่นลงดังนั้นเขาก็เลยมีของชดเชยให้อย่างของชดเชยชิ้นแรกก็คือใครที่ซื้อ pass ซีซั่นที่แล้วนะครับถ้าซื้อ pass ใหม่อ่ะมันจะมี mission token ให้ หมื่นสองพัน mission token นะครับแล้วก็คนที่ซื้อก็จะได้กล่องทอง สิบ กล่องด้วย ส่วนคนที่ไม่ได้ซื้อนะครับจะได้ตัว mission token อยู่ที่ สามพันโทเค็นและทั้งคู่นะครับสามารถซื้อ pass ซีซั่นหน้าในราคาที่ลดลงนั่นเองครับ พูดถึง season pass ก็จะไม่พูดถึงระบบ season pass ก็ไม่ได้ ก็ใน season pass ซีซั่นหน้านะฮะก็จะมีระบบใหม่ที่แบบต้องบอกว่ายกเครื่องเลยครับ คือมันจะเหมือนมีเวลให้เก็บเหมือนกับเกมอื่นๆแล้วล่ะครับ คือทุกครั้งที่เราเก็บได้ สองพัน โทเค็นเนาะมันก็จะมีของที่เรากดรับได้ครับ เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆจนถึงประมาณแสนโทเค็นนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ห้าสิบ เวลนั่นเองครับ ก็จะได้ของ tier สุดท้ายครับ ฝั่งซ้ายนี่ฮะจะเป็นฝั่งของฟรีก็คือไม่ได้เติม pass นั่นเองครับ ส่วนฝั่งขวาก็คือคนที่เติม pass หรือฝั่งเสียตังค์นั่นเองครับ ส่วนตลาดในตัวของ season pass นะครับ แต่ก่อนเราต้องใช้โทเค็นเนาะ มันถึงจะปลดล็อกให้ ตอนนี้ไม่จำเป็นนะครับ คือนับจากการเก็บโทเค็นของเราอะสมมติเรามีแสนหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปซื้ออะไรสักอย่างแสนหนึ่งก่อน เราถึงจะซื้อตัวของนารุคามิได้เนาะ ตัวของคานอนได้ ขอแค่เรามีแสนหนึ่งปุ๊บ มันจะปลดล็อกให้เราซื้อได้ทันทีเลยครับ แล้วก็คนที่พลาดซีซั่นที่แล้ว หรือผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมานะครับแล้วรู้สึกว่าเอ้ยของซีซั่นที่แล้วก็อยากซื้อบางอย่างอะมันก็จะมีของที่ยังสามารถซื้อได้ครับ ก็เช่นพวกหุ่นต่างๆฮะหรือของตกแต่งพวกฉากหลัง หรือว่าบัตรสมาชิกในการเข้าฐานต่างๆ ห้องต่างๆของฐานนั่นเองครับ ทางด้านกล่องสุ่มนอกจากมันจะมีการันตี skin แล้วครับ มันก็จะมีการันตีเพิ่มอีก สอง อย่างฮะคือทุกๆการเปิด ยี่สิบ ครั้งเราจะได้ตั๋วปฏิบัติการลับ หรือก็คือตั๋ว พี วี อี ล้วนนั่นแหละครับที่เราสามารถหาได้ใน Match Mark เนาะแต่ว่าปัจจุบันก็เปิดหาได้จากตัวของกล่องนั่นเองครับ แล้วก็ทุกๆ สองร้อย ครั้งนะฮะก็จะได้ลายประจำซีซั่นนะครับ ผมเห็นคนในดิสอ่ะมีคนอยากได้ลายเหมือนกัน เพราะว่าเอาจริงลาย อาร์ จี บี มันก็สวยเนาะต่างจากตัวลายที่ต้องซื้อด้วยเงินคอไลท์แหละ ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่อง buff nerf นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่โอ้โหต้องบอกจริงๆว่าเปลี่ยนไปเยอะมากครับ ที่เรามองว่าเก่ง มองว่าโกงในซีซั่นที่แล้วฮะก็คือโดน nerf ไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Sky Rider Falcon Welkin Inferno โดนครบทุกตัวนะครับ โดยตัวแรกอย่างเช่น Falcon เนี่ยฮะก็จะเป็นเรื่องของระบบสแกนนะครับ เพราะว่า เขามองว่าสแกนเปิดปิดอ่ะมันมันโกงเกินไปครับมันใช้ได้ทุกสถานการณ์ตอนนี้ก็คือปิดแล้วมันก็ยังมี cooldown ที่เยอะอยู่นะครับอย่างที่สองก็คือเรื่องของระบบการบินต่างๆนะฮะทั้ง Falcon ทั้ง Sky Rider เลยเนาะเวลาเรากด loop อะฮะแล้วมันจะมีช่วงให้อีกฝ่ายล็อกเป้าไม่ได้ใช่ปะปัจจุบันคือมันจะกลับมาล็อกเป้าได้เร็วขึ้นแล้วนะครับใครที่ไม่ได้เล่นตัวบินรู้สึกว่ายิงไม่โดนสักทีอ่ะคือมันจะยิงโดนแล้วนะครับต่อไปก็เป็นตัวของอลิสเนตนะฮะตอนนี้คือได้รับ damage เพิ่มแล้วนะครับทางฝั่งเวลคินนะฮะก็จะโดน nerf เรื่องของความถึกของโล่แล้วก็มีสีให้เราดูแล้วแหละว่าโล่ของเวลคินมันใกล้แตกแค่ไหนครับอินฟูโนเองก็โดน nerf ในเรื่องของระยะล็อกเป้าครับจาก สี่ร้อยแปดสิบ เมตร เหลือ สี่ร้อยสามสิบ แล้วก็ความต่อเนื่องในการยิงฮะเช่นจะชาร์จยิงจาก ศูนย์จุดเก้า วินาทีฮะเป็น หนึ่งจุดห้า วินาทีฮะแล้วก็การชาร์จยิงบนอากาศนะครับตอนนี้ต้องเสีย อี เอ็น แล้วนะครับจากแต่ก่อนมันลอยอากาศฟรีเนาะส่วนทางด้านอากิล่าก็มีการเพิ่มระบบมาหนึ่งอย่างก็คือระบบ gauge overload หลอด อี เอ็น ที่สองฮะส่วนสเตโก้ครับก็มีการ buff มานิดหน่อยเนาะก็คือสามารถเปิดปิดควันได้จาก หนึ่งจุดสาม วินาทีเป็น ศูนย์จุดหก วินาทีแล้วนะครับด้านนารุคามิฮะก็ได้รับการ buff มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะอย่างในเรื่องของโดรนนะครับปัจจุบัน skill สแกนของ Falcon นะฮะคือมันสแกนเจอโดรนนะครับแต่สแกนไม่เจอคนที่อยู่ในโดรนนะครับถ้าเป็นเราหรือว่าจะเป็นพันธมิตรเราที่อยู่ในโดรนฮะไม่มีวันโดรนเห็นตัวตราบใดที่โดรนยังเปิดอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ยังโดน damage ได้อยู่ฮะด้านลูมิแนนะฮะก็จะมีเรื่องของ buff การเปิดปีกแล้วจะทำให้ตัวของ missile ไม่สามารถจับเป้าเราได้ครับหรือตัวที่มันพุ่งมาโดนเราก็จะโดนทำลายอะฮะเป็นการเพิ่มความถึกให้ลูมิแนนิดนึงนะฮะส่วนของเซเลนิสนะครับเซเลนิสเองก็ได้ buff มาเหมือนกันครับคือสองอย่างเลยเรื่องแรกก็คือเรื่องของ skill jamming อะฮะกดแล้วอีกฝ่ายจะล็อกเป้าไม่ได้ก็ลด cooldown ลงนะครับจาก ยี่สิบสี่ วินาทีเหลือ สิบแปด วินาทีนะครับแล้วก็สามารถเปิดปิดเร็วขึ้นได้หนึ่งวินาทีครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีระบบใหม่ก็คือเซเลนิสครับเปิดตัวของ jamming ไว้จะมีเกราะที่เราสามารถชาร์จได้ครับคือถ้าเรากดปิดตัวของ jamming ปุ๊บมันก็จะมีเกราะสีฟ้าขึ้นมาฮะแล้วอีกตัวหนึ่งที่โดน nerf ก็คือเตลลินนะครับโดน nerf เรื่องของการดึงนะครับแต่ก่อนมันกดดึงแล้วมันพุ่งแทงได้เลยใช่ไหมตอนนี้ delay เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดแปด วินาทีนะครับคือหลังดึงโดนแล้วเราถึงจะพุ่งแทงได้แล้วก็ cooldown หายตัวนะครับก็โดน nerf เหมือนกันครับจาก สิบหก วินาทีนะครับกลายเป็น สิบแปด วินาที และระยะเวลาการหายตัวจากเดิมที่อยู่ที่ สิบหก วินาทีเท่ากันฮะเหลือเพียงแค่ สิบสอง วินาทีหายไป สิบ วินาทีเลยก็กลายเป็นว่า main สเตลลิสต้องใช้ฝีมือในการเล่นเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะฮะแต่ว่าใครที่เล่นเก่งอยู่แล้วอาจจะปรับตัวได้ไม่ยากครับเรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่ผู้เล่นระดับสูงหลายคนเขาอยากให้ทำกันเนาะก็เป็นเรื่องที่เขาค่อนข้างซีเรียสกันมากอย่างเรื่องของการไม่มีระบบการตกนะครับคุณขึ้นแพลทินัมไปปุ๊บเป็น Diamond ตกจาก Diamond ก็เป็นแพลทินัมต่อฮะไม่มีค้างที่ Diamond ห้า Diamond สี่แล้วนะครับเรื่องต่อไปก็คือข้อดีสายฟาร์มนะครับคือมันมีกล่องนิรภัยฮะหรือว่าตัว save อ่ะคือถ้าเราเอาของไปใส่ในส่วนตรงนี้ฮะไม่ว่าเราจะตายในการลง match mark ก็ตามแต่ของมันก็จะเข้ามาในตัวเราอยู่ดีครับเบื้องต้นมันจะมีอยู่สองอันที่ฟรีฮะแล้วก็สองอันที่สามารถปลดได้ในตัวของ Season Pass นั่นเองครับและสำหรับสาย พี วี อี ที่ชอบความท้าทายนะฮะถ้าคุณรู้สึกว่า Hellcat มันง่ายเกินไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากได้ความท้าทายเพิ่มขึ้นก็จะมีบอสใหม่มาแล้วนะครับเป็นบอสที่ต้องใช้กุญแจทองในการเปิดเหมือนกับ Hellcat เลยครับสามารถเปิดได้ในตัวของ Match Mark Extreme หรือว่าจะลงปฏิบัติการลับ แล้วไปเปิดสู้เอาก็ได้นะฮะโดยบอสใหม่โมเนล่านี้ฮะก็จะแตกต่างจากตัวของ Hellcat เนาะ Hellcat มันก็จะเน้นตัวของ damage แรงเวอร์ๆครับตัวนี้เขาบอกว่า mechanic มันจะดูแปลกๆฮะผมให้เดาก็น่าจะคล้ายๆพวกเกม Armored Core หรือเกมแนวมา Dark Souls ฮะอาจจะต้องระวังเรื่องของกระบวนท่ามันดีๆดู pattern การโจมตีดีๆฮะก็ลองไปเจอในเกมจริงได้เลยครับซึ่งไอ้ตัวนี้ฮะก็จะมีความสำคัญในทางเนื้อเรื่องเนาะเพราะว่ามันมีบทพูดที่ว่า Corelite มันทำมันมีพฤติกรรมแปลกๆฮะคือมันสิงสิ่งมีชีวิตหรือมันอาจจะมีชีวิตจิตใจได้ตัวนี้ก็อาจจะเป็นบอสตัวแรกที่มีผลต่อการขับเคลื่อนของเนื้อเรื่องนะครับที่อนาคตข้างหน้าเราอาจจะได้สู้กับ Corelite มันกับ Pacific Rim ก็ได้นะครับทางด้านอาวุธแมทมาร์ครับก็มีอัปเดตมาเหมือนกันก็คือตัวของกรงจับของ Aquila ฮะอีกอันนึงก็คือกรงขังของ Welkin ระบบก็ทำงานเหมือนกับอาวุธของ Aquila และก็ Welkin ทั้งคู่เลยครับและอัปเดตหนึ่งอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีๆสำหรับทุกคนมากๆเลยก็คือเรื่องของระบบคลังฮะต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับของมันจะ stack กันได้แล้วครับและสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหรือผู้เล่นเก่าที่ยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ฮะก็จะมีระบบฝึกสอนและระบบ challenge เข้ามาใหม่ครับทั้งตัวใหม่ทั้งสองตัวเนาะตัวของอัลเฟิร์ดแล้วก็ตัวของเฮลแล้วก็จะมีเรื่องของด่านทั้งสิบด่านของหกหกนั่นเองครับและสำหรับสายแฟชั่นหรือสายถ่ายรูปนะฮะโดยจะมีระบบคล้ายๆกับระบบ diorama ฮะใครที่เคยเล่น Gundam Breaker โฟร์หรือ Gundam Breaker ภาคอื่นก็จะน่าจะคุ้นๆเลยนะฮะก็คือมันก็จะมีฉากให้เราจัดแล้วตอนนี้เราสามารถจัดท่าทางหุ่นได้แล้วนะครับเราสามารถเลือกตัวเพื่อนได้สองคนนะฮะที่เราสามารถถ่ายรูปร่วมกันได้หรือถ้าเพื่อนไม่ว่างเราก็สามารถเอาตัวละคร S Pilot ที่เรามีอยู่ครับมาถ่ายรูปด้วยกันได้ด้วยนะครับและสำหรับฐานนะฮะก็อัปเดตมาใหม่ค่อนข้างเยอะครับเยอะจริงๆฮะห้องที่แล้ว interact มันอาจจะไม่เยอะมากครับห้องใหม่เนี่ยคือ interact ได้เยอะมากเลยครับห้องแรกก็คือห้องเรื่องของฐานผู้บัญชาการนะครับหรือถ้าใครเคยดูคลิปสัมภาษณ์ของ ไอ จี เอ็น หรืออะไรที่หรือคลิปสรุปที่ผมเคยทำมาแล้วอ่ะจะคุ้นๆกับฉากพวกนี้มันมันไม่ใช่แค่ห้องในเกมมันเหมือนจะเป็นสถานที่ทำงานจริงๆของ ซี อี โอ หรือคือของคุณคิดเขานั่นเองนั่นแหละครับและอีกห้องหนึ่งก็คือห้องสันทนาการนะฮะหรือก็คือห้องผ่อนคลายห้อง arcade ฮะก็จะมีตู้เกม arcade ที่สามารถเล่นได้นะครับเน้นนะฮะสามารถไปกดเล่นได้เลยนะครับสามารถฆ่าเวลาเวลาหาห้องเนาะใครผู้เล่น rank สูงๆอาจจะใช้เวลาในการหาห้องนานกว่านาทีนึงก็สามารถมาเล่นตรงนี้กับเพื่อนรอเวลาระหว่างหาห้องได้นั่นเองครับแล้วก็สำหรับคนที่มี S Pilot ปลดล็อกนะฮะก็มันก็จะมีบทสนทนาที่เปิดเผยในเรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับใครเป็นสายเนื้อเรื่องอ่ะก็จะได้รู้ได้เสพเนื้อเรื่องจากตรงนี้นั่นแหละครับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของตลาดนะครับตลาดก็มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนเหมือนกันครับอย่างแรกก็คือเรื่องของระบบประมูลถูกถอดออกแล้วนะครับตัวของซีซั่นหนึ่งนะครับตลาดจะใช้ระบบคล้ายๆกับตัวของ Counter Strike ฮะคือมันจะขายสินค้าที่ราคาต่ำสุดก่อนนะครับและหนึ่งอย่างที่เคยขายได้ในตลาดแต่ตอนนี้ขายไม่ได้แล้วก็จะเป็นเรื่องของ mod นะฮะก็คือ mod ที่เปิดแล้วครับในซีซั่นหน้ามันขายไม่ได้ครับแต่ในพวกกล่อง mod ก็ยังขายได้อยู่ครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับก็คือมันจะมี mission เยอะแยะมากมายเข้ามาที่ทำให้เราสามารถเก็บได้ทั้งตัวของ mission token หรือก็คือเหรียญแดงนะครับเก็บเรื่องของสี เก็บเรื่องของ mod ได้ฮะแล้วก็ผมได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าเหมือนจะมี map หกหก พัฒนาเข้ามาก็ต้องรอดูว่าเขาจะเข้ามาใน patch ต่อไปของซีซั่นนี้เลยไหมฮะหรือว่าจะมาในซีซั่นสองแต่น่าจะมี map หกหก มาแน่นอนฮะและนี่แหละครับเกือบจะเป็นแทบทั้งหมดของซีซั่นหนึ่งเนาะที่อัปเดต patch มาจริงๆมันก็มีเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ใน patch note นะครับผมไม่สามารถเอามาใส่ได้ทุกรายละเอียดจริงๆครับเพราะว่าถ้าใส่นี่ผมยอมรับว่าคลิปมันน่าจะยาวมากๆครับตอนนี้ก็น่าจะยาวแล้วล่ะอ่าแล้วก็ มันจะมีกิจกรรมใหม่ใน Season หนึ่งนะฮะก็อย่างที่ผมเคยสัญญาไว้แล้วเนาะเราจะทำคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมเนาะวิธีทำกิจกรรมแล้วก็ตัวของการลง match mark ซึ่งผมก็ทำสคริปต์ไว้แล้วล่ะแต่ผมยังไม่ได้อัดเลยต้องต้องขออภัยจริงเออแต่ว่าคลิปหน้ามาแน่นอนครับกิจกรรมผมทำคลิปหน้าแน่ๆฮะเดี๋ยวจะลงให้ภายในคาดว่าน่าจะอาทิตย์หนึ่งฮะหลังจากอัปเดตอะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมลงให้แน่นอนครับหลังจากคลิปกิจกรรมเสร็จเดี๋ยวผมจะลงคลิปวิธีลงแบบมาร์คให้เนาะเพราะว่าหลายคนก็อาจจะเริ่มอยากฟาร์มเหรียญแดงแล้วล่ะหรือว่าอยากจะลองเล่นแบบ พี วี อี มันๆบ้าง หรือว่าจะเล่นแบบ Extraction มันๆบ้างอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแนะนำไว้นั่นแหละครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่เข้าไปดูไลฟ์ในครั้งที่แล้วด้วยเนาะผมก็ไลฟ์ครั้งแรกอ่ะก็ยังติดติดขัดอยู่ต้องขออภัยทุกคนมากนะครับและเกม Mecha Break ที่เข้าสู่ Season หนึ่งฮะก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะครับว่าทางทีมงานก็รับฟังผู้เล่นอยู่เหมือนกันเพราะว่าหลายอย่างที่เราขอไปหลายอย่างที่เราอยากได้เขาก็พยายามแก้ไขให้ฮะในเรื่องของการ buff nerf เป็นต้นเรื่องของการทำให้ rank มันตกได้อะฮะปัญหาไหนแก้ง่ายเขาอาจจะแก้ได้เป็นอันดับต้นๆฮะปัญหาไหนแก้ยากก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่ท้ายที่สุดแล้วอะไรที่เราต้องการแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาควรจะมอบให้ผมคิดว่าท้ายที่สุดเขาก็ต้องทำให้เราอย่างแน่นอนครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับที่เขาว่าทางผู้พัฒนาฟังผู้เล่นอยู่นั่นเองฮะแล้วก็ตามธรรมเนียมของช่องเรานะครับที่จะมีการโหวตทุกๆหนึ่งร้อย sub ตอนนี้ก็สามร้อย sub เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการโหวต topic หัวข้อของคลิปต่อไปที่อยากให้ทำคลิปนะครับก็ครั้งที่แล้วก็โหวตเสมอกันได้ทำสองคลิปเนาะครั้งนี้คงจะไม่มีการเสมอสามเสมอสี่ใช่ไหมฮะคลิปที่ชนะก็คือคลิปที่จะได้ทำคลิปแน่นอนครับเข้าไปโหวตได้เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยครับแล้วเจอกันใหม่ใน Mecha Break ครับผมสวัสดีครับ